สบายดีพี่น้องวัดสุภูทุกคนน้องสุวรรณจะพี่น้องจ๋ามากินข้าวไม่ว่าค่ะ กินข้าวเขากินข้าวกับขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะคิดอยากค่ะย้อนไว้ตอนยังน้อยค่ะ ซื้อขนมจีน ตอนยังน้อยแล้วบอกเรื่องตอนยังน้อยกันค่ะ อัน ซื้อขนมจีนมาอัน ห้าพันกีบแล้วค่ะเนาะห้าพันกีบกว่าสิบบาทค่ะค่ะเดี๋ยวนี้นะสิบบาทค่ะ ซื้อมา เนี่ย ซื้อมาแล้วก็ มันกับพักได้ได้นะคะเนาะก็กินได้พี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง น้องมีหลายคนเนาะ คุณแม่ลูกลกนะ พ่อแม่ลูกหลายคนนะซื้อมาก็มากินน้ำกันเสร็จแล้วกินกับข้าวพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บไปลองกินมึงเลยพี่น้องเด้อ อันอันนี้ยอดใบยังน้อยค่ะ กินเงินหาพันได้หลายค่ะเด้อ หาพันกีบเงินสิบบาทเงินไทยตอนนี้ค่ะ เพราะว่ามันยี่สิบบาทต่อ หมื่นหนึ่งนะคะเดี๋ยวนี้ มันจะยุบเลยพี่น้องค่ะ สดกับอะไรมันเบิดใบนะอันนี้เบาเรื่องกินข้าวเบาเรื่องอันความดังค่ะ ตอนยังน้อย สดกับอะไรเหรอ มันสิเบิดไว้ พี่ดูพ่อแม่ลูกหลายคนนะ พี่สาวก็ขึ้นมาหาเงินในเมืองไทยค่ะ ตอนนั้นอยู่บนน่ะ หาเงินอยู่บน มาเลี้ยงเล็กน้อยค่ะ ส่งเงินให้แม่ตะกี้เงินเดือน เงินเดือนพี่สาวเดือนละสามร้อยแต่ก่อนแต่แต่นานเดียว แต่ แปลว่ายังหน่อยๆค่ะ แต่เรียนอยู่ปปหนึ่งปสอง ส่งเงินเมื่อ เดือนละสามร้อยส่งเงินมาเดือนละสองร้อย บางเดือนก็ส่งเบิดค่ะพี่น้องค่ะ พี่สาว สามคน มาหาเงินอยู่ไทย ผู้หนึ่งอยู่อำเภอเดชนี่แหละ ผู้หนึ่งอยู่อัน ผู้หนึ่งอยู่อันในโสเมือง ก็ในหมวกในพี่น้องเพิ่นแหละ เพิ่นหาพี่เลี้ยงค่ะ เลี้ยงลูกเพิ่น พี่สาวไปว่าสามคนก็มาอยู่ในเครือญาติพี่น้องเพิ่นน่ะ แต่ก่อนเงินก็เป็นราคาแล้วพี่น้องเนาะ ตื่นตอนหนึ่ง เขาปั้นใหญ่ เงินก็บ่มีเนาะนานๆก็ได้กินเทื่อค่ะ เนื้อหมูเนื้องัว นานๆกินเทื่อ ก็ว่าเฮาทุกข์เฮายาก บอกง่ายซะปีหนึ่งก็ บ่ค่อยได้กินหรอกค่ะเนื้อได้กินกบกินเขียดค่ะ กินปูกินปลาเอาแต่ว่ารุ่นสมัยนั้นน่ะ มีเนื้อมีหมู ตั้งแต่วันเสาร์ เขาเฮ็ดตลาดใหญ่นะตลาดใหญ่ในบ้าน คือกินอย่างแม่นสุขเป็นอยากว่าหรอความหมาย ตอนนี้นะคืออยากครับน้องจ๋า ก็มีพ่อได้ซื้องัวซื้อเนื้องัวซื้อเนื้อหมูกินอยู่ความหมาย คนเฮามันอยากบ่คือกันค่ะ ตอนนี้แพรวาก็อยากกินแบบนี้ แพรวาน่ะมีน้องมีพี่น้องอยู่เก้าคนค่ะ ยังครบเบิดค่ะ แต่ว่าอยู่คนละที่ละทางคนละหม่องละบ่อน คือแพรวาก็อยู่เมืองไทยค่ะ พี่สาวคน ที่สามก็อยู่ บ้านผัวอยู่ สวรรณเขต น้องสาวก็ได้ผัวสวรรณเขตแต่ว่าอยู่ลาวอยู่อั่น ไปอยู่บ้านเหมือนกันค่ะ พี่ชายก็อยู่อั่น บ้านโนนยางผู้หมู่หนึ่งผู้หนึ่ง มันอยู่คนละที่ละทางค่ะ ว่าทำงานมีการให้ก็บ่ร่วมตัวกันค่ะ ข้าวไปกินเนาะค่ะเนาะ ถั่วดำ รสช่องถั่วดำไอ้ที่ว่า เขาหาบขายตะกี้นะ จอกละ จอกละพันกีบ จอกละห้าร้อยตะกี้นะ ไม่เพ่งแหละไม่เพ่งนะหาบขาย มันจะเพ่ง หาบใส่กี่หาบใส่กระซ่าเนาะพี่น้อง บอกถึงอันตะข้าวดุนเก่าแล้วค่ะเนาะแต่เก่าเลย ปิ้งกบกับคนละตัว ปิ้งไก่จะคนละสองตัวค่ะ ยอมกิน ปลากระป๋องสองกระป๋อง ตั้งใส่เตาตั้งใส่ทานใส่ใส่ขี้เถ้า เมียไพ่ให้กิน แล้วก็มาแกะให้ถ้วย แซ่บครับแต่ก่อนน่ะ ต้มมาม่ายกเขา ก็แซ่บ ต้มมาม่าใส่น้ำไม่หลายเลยพี่น้องซองหนึ่ง ว่าให้มันพี่น้องหลายคนนะ มีพี่น้องหลายคนนะก็ต้องใส่น้ำได้หลาย หามสดคือเก่าค่ะ จำกับคุยอย่างเดียว ยุบเอา กินฮอดแล้ว อยากกลายไปเป็นอันเล็กน้อยค่ะพี่น้องครับ อยากคิดอยากบ่อยากไงอ่ะอยากอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ อยู่แต่กี้บ่มีพัดลมบ่มีไฟฟ้ายังอยู่ได้ เราจะนี่ฮ้อนหน่อยนึงก็สิตายเขา อยู่บ่ได้แต่ก่อนนี่พี่น้องเอ้ยฮ้อนได้ เอาผ้า เอาผ้าซุบน้ำมาปูนอนแต่ก่อนน่ะ แต่เวลาหนาวหนาวคักอีหลีเด้ ฟังดาว หนาวคักอีหลีหนาวจนว่าคนเฒ่าตายลงงองพุ่นน่ะแต่ก่อนน่ะ บ้านแพรวาก็เป็นบ้านใหม่เนาะไม่ใช่ทุนเนาะ หาฟืนแน่หนาเนี่ยหนาใกล้สิหนาวค่ะ หาฟืนมามาแบบสุมฟิงน่ะ คลิปยาวเลยพี่น้องเลย แพรวากินให้มันเดี่ยวจนเบิดพุ่นล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ยังหลายเลยพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือเสียจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ